ครับป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้เราจะมานั่ง ทานข้าวที่ดาดฟ้า ชั้นหกหรือเจ็ดนอก ตอนนี้ ทัวร์มาลงพอดีตอนนี้เราอยู่ริมฝั่งโขงจังหวัดหนองคายนะฮะ ตังไป อำเภอท่าบ่อ โอเคเดี๋ยวลงพอดีฮะทัวร์จีนลงพอดี โรงแรม นี่ทัวร์จีนลงพอดีโอ้ ดีเลยเนี่ยเราต้องรอทัวร์พี่ โอเค โอ้ ออกกำลังกายในตัว ข้าวเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นบนชั้นหกนะฮะ โอ้ตอนนี้อยู่ชั้นสองอ่ะมุมชั้นสาม โอ้ ตอนนี้เป็นแพ มองไม่เห็นกลางวัน ชั้นสี่ นี่เป็นโรงแรมนะเนี่ยแต่ละโซนแต่ละโซน ออกมานั่งชมวิว เราเหลืออีกสองชั้น แนวโรงแรม วิว ฝั่งน้ำโขง โอ้ อ่ะเราเหลืออีกสองชั้นครับผม มุมชั้นห้าครับผม โอ้มีโต๊ะสนุกด้วย โอเคระเบียงนั่งชม บึงน้ำโขงอืมตรงนี้ก็เห็นวิวชัดเรื่อยๆนี่แพนะ แพยนต์คล้ายๆบึงกาฬ ชั้นไหนแล้วเนี่ยห้าป่ะเนี่ย นี่แนวโรงแรมชั้นห้าไฟสีม่วงชั้นหกโอ้ย เราถึงแล้วแนวชั้นชั้นหกอ่ะ แนวชั้นหกแนวชั้นหก แนวชั้นหก สะพานนี้เป็นสะพานเอ่อมิตรภาพไทยลาวโอเค โอเคมิตรภาพไทยลาว โอ้
ชื่อแจนค่ะ
จุดแข็งชื่อร้านอะไรเนี่ย
เอ่อสามออริเวอร์ไซด์
อะไรนะ
สามออริเวอร์ไซด์
จุดเด่นจุดอยากจะแนะนำมีอะไรที่อยากจะแนะนำร้านนี้ว่าเอ๊ะทำไมบรรยากาศดีแล้วคนมาเที่ยวเยอะนักท่องเที่ยวมาเยอะมีดียังไงน้องน้องอะไรน้องแจงเหรอ
ค่ะแจน
เชิญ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 
ก็ดีค่ะ เพราะว่าแบบใช่ค่ะพระอาทิตย์ก็จะตกนะใช่นักนักท่องเที่ยวจะมาถ่ายวิวเงี้ย
เออ อ๋อนี่ก็คือ
มันจะเห็นสะพานใช่ค่ะ
ผมนี่ก็คือ
เพราะว่าพี่มาตอนค่ำพี่ก็จะไม่เห็น
ไม่เห็นเสียดายมาก
ก็จะมาตอนค่ำเขาตามรีวิวมาเยอะมากค่ะพี่ใช่
เห็น
ค่ะส่วนมากเขาลูกค้าเขาจะมาบอกว่าแบบเขาตามรีวิวมาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ โอเคมาตามรีวิวนี่ฝั่งโขงต้องขอบคุณน้องแจนมากที่เอ่อ
ใช่ค่ะมาตาม
present แนะนำเอาไม่ไม่เมนูอะไรแนะนำเมื่อกี้นะ
ค่ะ ออเดอร์อีสานค่ะ
อ๋อออเดอร์พิสานอะไรต่อลูก
เอ่อมันจะเป็นพวกปลามามาน้ำโขงก็มีปลาบึก
อ๋อปลาบึกปลาแก้ปลาปลาบึกปลาคัง
ใช่ ใช่ค่ะ ปลาบึกปลาคังมีปลาเนื้ออ่อนก็มีปลานิลมีมีมีทุกปลาค่ะ
อ๋อ ลอก
น้องคาย
สาวหนองคายริมฝั่งโขงนี่ริมฝั่งของเรานี่สุดยอดประเทศไทยนะฮะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยน้องแจงนี่เป็นนางเอกของเราคลิปนี้ ก็เดี๋ยวเราจะแนะนำคลิปของป๋าจอนี่เนาะวิวอาจจะเป็นคอนเทนต์หนึ่งด้วยที่ป๋าจอจะมาแนะนำนี่ทีมงานนั่งอยู่นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเรานั่งริมฝั่งโขง
แต่ทุกครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรก็คิดทุกครั้งไรมาเพราะว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จะเป็นวันไหน ฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจ จะฝากไว้ ให้เธอเธอนะ อย่าไปไหน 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 ปิดความรัก จะฝากไว้ ให้เธอเธอนะ อย่าไปไหนอย่าไปไหน อย่าไปไหน